ช่องเด็ดเลยช่องนี้ ตีทีไรก็มีกัดครับตัวไม่โตช่องเนี้ย มีแต่ปลาแว้นๆกัดดีมากต้องคอยระวังนะกัดเราวิ่งด้วย ไม่แหวนนี่หว่าตัวนี้ ตัวนี้ไม่แหวน ถือว่าแว้นหน่อยไม่แว้นให้เลย โอ้โหตัวนี้ไม่แว้นนะครับ ปกติจะแว้น วันนี้เลิกแว้นครับผม โอ้โหอุ้ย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  ขังไว้ในน้ำครับ ก็ขังปลาไว้ในกระชัง ไม่แว้นน่ะดูดิใสสวยเลย นี่ เหยื่อหายไปเลย ไม่อยากจะ งัดปากปลาเท่าไหร่นะเพราะว่า แผลเก่ายังไม่หายเลย นี่ครับ เดี๋ยวฝั่งนี้พันพัตเตอร์อยู่ นี่ครับเม้นยางแคะครับผม กัดรถคันวัดนะครับ ปกติก็เนี่ยครับไซส์ จะได้ไซส์เล็กกว่านี้ครับเยอะมากเลยช่องเนี่ยก็ มันเป็นช่องแบบแนวมันได้นะครับก็ตีทั้งเลาะได้นะซ้ายขวาเลย เม่นยางแคะครับหายไปในคอเลย โอเคครับผม ลุยกันต่อครับเดี๋ยวต้องย้ำหน่อยครับเพราะว่าน่าจะมีหลายตัวอยู่ บริเวณนะครับปลามัน หมุนไปหมุนมาครับตกได้ยาวๆเลย ถ้ามีตัวต่อนะก็ตีไปเรื่อยๆนะครับไม่มีก็ย้ายหมาย ไม่ยากครับผมสุดยอด ง่วงนอนครับจะหลับ นกกระแตขยันร้องจริง อืมโดนเลย โดนเลยมีเข้ามาจุกใช่ไหม มันก็แปะนะครับ ผมก็เห็นมันไล่ตั้งหลายรอบแล้วขยับน้ำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตีไปก็ขยับไล่ไล่นะครับแต่ก็ยังไม่กัดนะครับ ก็ย้ำสักพักใหญ่นะครับก็เนี่ยครับโดนเลย บางทีปลาเนี่ยครับบางทีมัน มันมันก็ได้มันก็ไม่ได้กัดง่ายๆนะบางทีเราต้องแบบ ตีย้ำหน่อยนะครับเพราะว่า ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะมันลักษณะมันแบบ ไล่มาแล้วก็หยุดไล่มาก็หยุดครับมันต้องตีแบบย้ำๆแล้วก็ ใช้เทคนิคนิดหน่อยนะครับ บางทีก็เจ๊กๆช่วยนะครับ นี่ เม่นยางแคะสีแดงครับผม ก็นะครับ ถ้าย้ำอีกก็อาจจะมีกัดอีกครับแต่ว่าบางทีมันต้องใช้เวลานานนะครับ ก็สามารถตีย้ำได้แต่ว่า เราตีแค่พอประมาณครับกะว่า ถ้ามันยังไม่กัดก็วนกลับมาตีซ้ำได้อีกเพราะว่ามันยังมีปลาขึ้นน้ำอยู่นะครับตรงเนี้ย ปลาก็น่าจะอยู่ใต้กอไม้เนี่ยแหละเยอะ อยู่กันเป็นดงครับผม โอเคครับผมเม่นยางแคะรู้เรื่อง เนี่ยครับ วัดติดง่ายๆครับไว้ใจได้ เต็มถังร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดยอด สงสัยตัวโตหมดแล้วมั้ง กัดมาตัวกระเปียกเดียว ไล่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  โอ้ย อ่าเอ้ย มันคายก่อนอีกแล้วมันกัดแล้วมันทำไมวิ่งเลยก็ไม่รู้ โหดจริงๆเลยปลาตรงนี้ วิทย์ไม่ทันก็คือคายนะครับ ก็รู้ๆอยู่ว่ามันจะกัดนะครับแต่ว่า ก็ยังจะเหมย อือลอย ลอย นี่ครับ ลอยไปเลย กัดสองทีนะครับ ทีแรกปลา ทีแรกมันกัดไม่ค่อยโดนตลอดนะปลาตรงนี้ ไอ้โดนก็กัดแบบจริงจังมากเลย กัดแล้วก็วิ่งเลยนะ นี่ครับ นี่ครับ อย่างที่บอกครับ ทรงกระทัดรัด ทำให้วัดติดง่ายครับ แล้วก็นะครับ ปลากัด มิดเหยื่อง่ายด้วย ปลาตัวไซส์ไม่โตครับเนี่ย ช่อนแว้นครับผม กับเม่นยางแคะครับผม ตัวเบ็ดเบอร์ หนึ่งโอครับ หนักเจ็ดกรัมครับ ตัวเล็กตีไกลครับ นะครับ เล็กกระทัดรัดตีไกลมาก ลองดูครับผม กัดง่ายกัดดี กัดเร็ว กัดเป็นติด สุดยอด